ช่วงนี้ฝนตกผักสวนครัวที่บ้านงามๆเลยค่ะเพื่อนๆ วันนี้แอนจะพามาดูผักซองชนิดนี้ที่มีคาดบ้านไม่ได้เลยค่ะ ผักที่เพื่อนๆเห็นนี่ก็คือสะเดาอินโดหรือว่ายอดมะตูมนั่นเอง ผักชนิดนี้เอามาเมือดแกงใต้นี่ร่อยมากๆค่ะเพื่อนๆปกติที่อยู่ตามร้านอาหารใต้ก็จะเป็นยอดที่เป็นใบล้วนๆค่ะ แต่จริงๆแล้วเขาก็จะมีดอกแล้วก็ผลเล็กๆแบบนี้ค่ะ ดอกกับผลเล็กๆที่เพื่อนๆเห็นนี่เวลากินก็คือจะหอมฟุ้งอยู่ในปากเลย แอนชอบกินมากกว่ายอดใบอีกค่ะเพื่อนๆผักชนิดนี้ปลูกติดไว้บ้านได้กินยอดทั้งปีไม่ผิดหวังแน่นอน ดูยอดมะตูมเสร็จแล้วมาดูผักอีกชนิดหนึ่งที่ห้ามคาดเหมือนกันค่ะเพื่อนๆที่เพื่อนเพื่อนๆเห็นนี่ก็คือต้นมะเดื่อชุมพรทางใต้เขาก็จะเรียกว่าลูกชิ่งค่ะ เป็นผักอีกชนิดหนึ่งที่เอามาเมือดแกงใต้ร่อยมากๆ เขาก็จะมีพ่นให้กินทั้งปีเลยค่ะ โดยเฉพาะหน้าฝนนี่จะงามแล้วก็ให้พ่นเยอะมากๆ รสชาติเขาก็จะมีรสชาติเฟื่อนๆนิดๆ เวลาเคี้ยวก็จะมีความกรุบกรอบ เอาไว้เมือดแกงส้มแกงเผ็ดหรือว่ากินกับน้ำพริกนี่เข้ากันร่อยมากๆ เป็นผักอีกชนิดหนึ่งที่ปลูกไว้ติดบ้านรับรองไม่ผิดหวังค่ะ นอกจากเอาไว้เมือดแกงได้แล้วนะคะ ลูกชิ่งก็สามารถเอามาแกงคั่วได้ แอนชอบเอาไปแกงคั่วเนื้อค่ะว่าเข้ากันร่อยสุดๆเลย เดี๋ยววันไหนจะเอามาแกงคั่วเนื้อให้เพื่อนๆได้รับชมกันค่ะ เห็นแบบนี้ก็ต้องไปตำน้ำพริกเอามากินกับผักร่อยๆของเรากันเลยดีกว่า